ค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ทีมงานบุญพารวยอีกเช่นเคยค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้มาค่ำแน่ค่ะ ยากหลายค่ะ ไปอุดรมากค่ะ ไปหาซื้อ พวก ของให้สร้างเนาะค่ะใกล้แล้วค่ะ แม่ใกล้จะได้ขึ้นบ้านใหม่ใกล้จะได้ ไปได้ห้องไลฟ์สดสวยๆให้แม่แม่เบิ่งจะได้วิวสวยๆให้แม่แม่เบิ่งล่ะเบิ่งน่ะจ้ะเข้ามาแล้วเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ค่ะบ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห่างกันท่านผู้ชมค่ะ เข้าไปเบิ่งเฮ็ดย้อนหลังตั้งแต่งวด 16 กรกฎาคมให้เบิ่งเนาะค่ะ เพื่อที่จะมาหาผลลัพธ์งวดวันที่ 31 กคเนาะค่ะเดือนนี้ที่จริงจะเป็น 1 สิงหาแต่ว่าเดือนนั้นมันเป็นวันหยุดเพิ่นก็เลยเลื่อนมาออกเป็นวันที่ 31 กรกฎาคมค่ะเฮาตั้งโจทย์เลยค่ะที่ 62 เพื่อที่เราจะหาผลลัพธ์งวดวันที่ 31 กคนะคะ ตั้งไว้พร้อมๆกันเลยเด้อแม่เด้อย้ำเลยค่ะ สูตรนี้มีเข้ามีหลุดนะคะ เรามาลองดูหลักหน่วยหลักสิบล่างอย่างเดียวเด้อ โอ้ยกล่องก็ได้ ตั้งที่6กับ2ค่ะ 6 2ตัวนี้เราจะมา คูณ8คูณ9เดี๋ยวมางามดอกค่ะท่านผู้ชม ได้เกี่ยวกล้องออกไปเขียนนะคะ เรามาดู92ได้เท่าไหร่คะ92ได้18นะคะ แล้วก็ใส่8อย่าลืมนะคะว่าเอาตัวทดเนาะ ไม่เอาตัวทด68ได้เท่าไหร่คะ68ได้48ไหมคะ68ได้48แล้วก็ใส่8นะคะ ทีนี้ตัวนี้เราจะเอามาบวกกันค่ะ8บวก8เท่าไหร่คะ8บวก8เท่ากับ16เพื่อที่จะหาผลลัพธ์ วันที่31สิงหานะคะ31กคสนุก31กคบัดนี้เรามาเบิ่งว่าหวยออกตัวใดเนาะค่ะ มันออก11บ่ค่ะท่านผู้ชม ออก11เนาะหลักหน่วย10เข่าค่ะ เข่าที่ หลัก10เนาะค่ะงวดนี้เข่าที่หลัก10นี่ ค่ะมันออก11นะคะ ขีดลัดไว้ค่ะ ทีนี้เราเอา11ตั้งค่ะคือเก่าค่ะท่านผู้ชมสูตรนี้สูตรง่ายๆอนุบาลก็ทำได้ค่ะ สอนสูตรไปด้วยเนาะอ่ะทีนี้เอา11ตั้ง1 1เฮ็ดคือเก่าค่ะ อ่ะ เอา1ตั้งเหมือนเดิม91เป็นเท่าไหร่91ก็เป็น9 81ก็เป็น8ค่ะ พอมาบวกกัน9บวก8เป็นเท่าไหร่คะเท่ากับ17ไหมคะ17ที่นี้เอามาเบิ่ง16สิงหาเนาะค่ะว่าหวยออกหยัง 16 สิงหา 16 สิงหามันออก67นะคะท่านผู้ชม67งวดนี้เข้าหลักหน่วยค่ะท่านผู้ชมออก67งวดนี้เข้าหลักหน่วยนะคะ งวดนี้เข้าหลักหน่วย งวดนี้เข้าหลักหน่วยเด้อ ขีดไว้ค่ะ ตั้งที่ นี้เอา6 7มาตั้งคือเก่าค่ะแม่มันสูตรนี้สูตรง่ายๆเนาะยังว่าอนุบาลก็ทำได้ บวกคูณ8แล้วก็คูณ9เหมือนเดิมค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเฮ็ดย้อนหลังเบิ่งเด้อค่ะเฮ็ดย้อนหลังย้อนหลังๆไปนำกันเบิ่งจะได้เนาะ79ได้เท่าไหร่คะ ค่ะ7คูณ9ได้เท่าไหร่คะ7คูณ9 7คูณ9ได้63ไหมคะแม่7คูณ9ได้63แล้วก็มาใส่3นะคะ ทีนี้6คูณ8ได้เท่าไหร่คะ6 8 48ไหมคะ ใส่8ค่ะบวกค่ะ ค่ะ8บวก3เท่ากับเท่าไหร่คะ11ไหมคะ11เพื่อที่จะหาผลลัพธ์ งวด1กันยา66แล้วก็เขียนออกไว้ด้วย16กันยาออกที่91นะคะ91ค่ะ เข้าหลักหน่วยอีกเช่นเคย เข้าหลักหน่วยเต็มเต็ม ค่ะ ขีดลัดไว้อีกค่ะ คุณแม่ก็ลองไปเฮ็ดย้อนหลังเบิ่งตะกอนหนานี่ลองเบิ่งเด้อค่ะว่ามันจะเข้าบ่แต่ว่าย้ำนะคะเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ค่ะต่อไปเราเอา91ตั้งค่ะเพื่อที่จะหาผลลัพธ์16กันยา91ตั้งเหมือนเดิม ค่ะ คูณ8คูณ9 91เป็นเท่าไหร่คะ91เป็น9หนูก็เขียนไงแถว91เป็น9 98เท่าไหร่98 72ใส่2บวกกัน ได้เท่าไหร่9บวก2ได้11ผลลัพธ์ออกมางวดวันที่16กันยา66ผลลัพธ์ออกที่46งวดนี้หลุดนะคะ งวดนี้หลุดแล้วกากบาทไว้ค่ะ งวดนี้หลุดค่ะเท่ากับ91ตั้งคือเก่าเหรอแม่ งวดนี้หลุดนะคะงวดนี้หลุดเลย ค่ะ เอา91ตั้งคือเก่าค่ะ แม่นบ่มัน91บ่อุ้ยใจบุญก็คือสับสนจังมัน โทษนะ เอาหนึ่งเอา46ตั้งค่ะ46ตั้งจนเพราะว่ามันออก46เนาะ เอา46ตั้ง46ตั้งค่ะ เฮ็ดคือเก่าค่ะ คูณ8คูณ9นะคะ69เท่าไหร่คะ69 54ไหมคะ ใส่4ค่ะ84เท่าไหร่คะ32ใส่2ค่ะ บวกค่ะ เท่ากับ6ค่ะ เพื่อที่จะหาผลลัพธ์วันที่1ตุลา ออกอะไรคะ1ตุลาออก66นะคะเข้าค่ะเข้าทั้งหน่วยทั้ง10ค่ะงวดนี้สุดยอดเข้าที่6ค่ะ ต่อไปเอา66ตั้งค่ะ เพื่อที่จะหาผลลัพธ์งวด16ตุลา เดี๋ยวขีดกันไว้อีกก่อน กลับมาก็สิเป็นเมื่อยๆแน่ แต่ก็คิดถึงท่านผู้ชมทุกคนทุกคน FC แม่ๆที่น่ารัก นะคะเอา66ตั้งค่ะ คูณ8คูณ9เหมือนเดิมนะคะ คูณ8คูณ9เหมือนเดิม เรามาดู6คูณ9เท่าไหร่คะ6 9 54นะคะ ใส่ที่4ค่ะ6 8เท่าไหร่คะ48ใส่8ค่ะ8บวก4ได้เท่าไหร่คะ เท่ากับ12เพื่อจะหาผลลัพธ์16ตุลา ผลลัพธ์ออกมา44ค่ะ วันนี้ผิดค่ะ นี่แหละค่ะมันไม่ผิดเด้อตั้งแต่เฮ็ดมาเนี่ยมันจะผิดอยู่2งวดนะคะท่านผู้ชม บัดนี้เฮามาเบิ่งงวดที่สิมา1พฤศจิกาค่ะเฮาเอาที่44ตั้งคือเก่าแม่เดี๋ยวขีดกันไว้อีกก่อน44ตั้งคือเก่า44ตั้ง คูณ8คูณ9เงียนอยู่ไกลหนทางเนี่ยนะแม่ก็จะมีเสียง รบกวนแน่จักหน่อยนะคะ4 9 36ใส่6ค่ะ4 8 32ใส่2ค่ะ อ่ะ6บวก2เป็นเท่าไหร่คะ เป็น8ค่ะ เพื่อที่จะหา1พย1พฤศจิกายน66ค่ะ ออกล่อก่อนเนาะค่ะล่อก่อนว่า8จะมาบ่นี่ ล่อเด้อค่ะอะไรเอ่ยไว้นี่ไอ้เครื่องหมายอะไรเอ่ยไว้นี่ค่ะอะไรเอ่ยยังก็เฮ็ดคือเลขหนึ่งเถอะ <laughs> ค่ะล่อเด้อค่ะงวดนี้ล่อว่าจะมี8ติดไหมหน่วย10ล่างนะคะหน่วย10ล่างค่ะท่านผู้ชมลองมาเฮ็ดย้อนหลังเบิ่งเด้อค่ะตั้งแต่ที่เราเฮ็ดมาให้กันเบิ่งนี่มันหลุดอยู่ที่2งวดนะคะ คลิปนี้เนาะก็พอสมควรแล้วก็ได้เวลาแล้วนะคะเจบุญก็ขออวยพรแม่แม่ FC ทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจนรวยๆทุกคนนะคะ ควรสิลงทุนกับใส่สติดีๆอันนี้คือเป็นหลักหน่วยหลักสิบล่างตั้งแต่เพิ่นให้มาหลายๆงวดนี่ก็พลาดอยู่แค่2งวดเนาะแม่เนาะเฮามารอลุ้นงวดมื้อ1พฤศจิกาค่ะว่าจะมาบ่นี่เพิ่นให้8ค่ะหลัก8สิมาหลักหน่วยหลักสิบรอลุ้นค่ะท่านผู้ชมค่ะรอลุ้นนะคะเลขตรงใจใจบุญมีแล้วงวดนี้มี8มาแทนแทนมักเลยค่ะมัก80ตามที่หนูมักอยู่นี่งวดนี้มัก80ค่ะท่านผู้ชมอ่ะคลิปนี้อำลาพาจากสำนีเนาะแม่เนาะขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า